เอาละก็ต้องสาวกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนายดีริวร้อยโรยเช่นเคยครับต่อจากคลิปที่แล้วเลย เรามาทำความสะอาดกันต่อเลยโอ้ อะไรอะ เครื่องล้างแรงดันสูงอาวุธด้วย วิเงินพอวะเอาเลยไหม ของมันต้องมี เฮ้ๆของมันต้องมี ไม่อยากรู้ว่าเนี่ยไว้ทำอะไรอะ โอ้มีบทด้วยนี่ว่า โอเค เอาล่ะไป ไปกันต่อ ถอดถังล้างอันนี้เหรอ อ๋อ มันก็เร็วดีนะ แต่มันเปลืองอะ ผมว่ามันค่อนข้างเปลืองนะ เข้าไปดิโว้ยมึงเนี่ยพวกมึงเนี่ยเข้ายากเข้าเย็นเนี่ยฮะเออ ป๊อป พอๆกับม็อบละมั้งเนี่ย ผมว่าก็พอๆกับม็อบอะ แต่ว่าปืนมันฉีดน้ำเหมือนเหมือนเป็นอาวุธได้ด้วย ทำความสะอาดได้ไม้กวาดอ่ะ หรือมันเต็มวะ น่าจะอ๋อโทษทีท่านผู้ชมมันเต็ม โอ้ถังระเบิด และเครื่องเผามันอยู่ในออนอยู่นี่ เข้าไป บอกให้เข้าไปไงเข้าเข้ายากเข้าเย็นพวกก็เข้าไป พวกมึงเนี่ยเข้ายากเข้าเย็นเนี่ยฮะ เข้าไป แมง เออนี่จบ มาฆ่าหัวแมง ไอ้ศพพวกเนี้ยผมว่าต้องต้องทิ้งอ่ะ เพราะเดี๋ยวว่ามันคืนชีพมาแบบงวดที่แล้วแน่เลย โอ้ยี่สิบกว่าบาท ก็ถือว่าคุ้ม มาก่อนเลยเจ้าพวกศพเฮ้ยเฮ้ย เชี่ยละ นี่ มาดี มาดีมาดีมาดี กูมีน้ำแรงดันสูงนะเออกูมีปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนะ โว้ว เวละ นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยตายไปซะฮ่าฮ่า ชาวดิโอ้ย ฟื้นมาอีกเหรอ เวนเอ้ยอุ้ยทำไมตายง่าย ไม่ลุกแล้วเนอะ เออ โอ้หมดซะแล้ว เอาไปทิ้งดิ เออ ออกมา พวกมึงจะออกยากออกเย็นกันทุกอันบ่ได้เด้อ ได้เงินเท่าไหร่อ่ะโอ้ยี่สิบกว่าบาท ทำความสะอาดกันต่อครับท่านผู้ชม ขายแบบขายเลยน่าจะเร็วกว่าปะ เออแต่มันจะได้น้อยไง มาครับทำความสะอาดกันต่อครับ ว้าว ว้าวลงไป อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาใกล้ฉัน ไอ้เจ้าตัวอันตรายว้าวไม่ตายด้วย เออขี่ช่วยอย่าเข้ามา เลือดมันลดบ้างไหมเนี่ย ว้าว ลงไป โอ้โหโว้โหอย่าบอกนะสเปรย์กูหมดอ่ะขอ ฮะอย่าเข้ามาตายห่าไปซะ ไอ้พวกสัตว์ประหลาดต่างดาวมะนาวต่างนุช อ้าวเข้าอ้าว อะไรของมันวะ มามาไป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 มามาเอองง เข้าไป เออ เข้ายากเข้าเย็นจริงไง โอ้งวดนี้ผมเพิ่งจะเห็นแม่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ เพิ่งสังเกตนะเนี่ย เอาเถอะ มันขึ้นอีกแล้วอ่ะ รวบรวม มันคืออะไรอ่ะผมอยากรู้มากเลย เอามาทำความสะอาดกันต่อครับท่านผู้ชม โอ้เต็ม ไปกันต่อ เดี๋ยวก็ว่ากัน นี่หก โอ้ตรงนี้ไงหึ ใช้คีย์การ์ดคืออะไรอ่ะ คืออะไรวะ ไม่รู้ยังแม่ง เอาไปไหนแล้วล่ะ พวกมึงจะเข้ายากเข้าเย็น เอาไปเผาจะได้จบ ไป เสียงอะไรวะน่ะ อ๋อผมรู้แล้วไม้กวาดมันใช้งี้แน่ นั่นไง ไปโอ้มาอีกแล้วมันมาอีกแล้วเย้ย อย่าเข้ามานะมึง อย่าเข้ามานะ ลงไป ฉีดมึงแน่กูได้ฉีดมึงเนี่ยกูจะฉีดตูดมึงอย่างเงี้ยว้าว มันเหมือนเกาะหน้าผมแล้วเลือดมันลดอะ กลับไปเลยไป โอ้ โห ถังสี่สิบ ผมควรแดกยาปะ อะไรอะ โอ้ยังไม่พอ มันใช้เท่าไหร่อ่ะห้าสิบ เปิดตู้รับ อ๋อ เชี่ยมันขึ้นเยอะมากเลย ไป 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 อุ้ย แล้วทำไมทิ้งงั้นล่ะ แล้วกลับมายังไงล่ะเนี่ย กลับมาไม่ได้ด้วยดีจริงๆแล้วเอาไม้กลับมาไม่ได้ด้วยสุดยอดทิ้งแล้วทิ้งเลย เผลอกดไม่ได้เลยแล้วพวกมึงเนี่ยฮะ แล้วหัวกะโหลกมันหายไปไหนอันหนึ่งวะ ช่างมันท่านผู้ชม เชี่ยแต่มันขึ้นเร็วมากเลยเนี่ย หรือผมจะมาได้แค่นี้อะไรอะ ซื้อได้เหรอเท่าไหร่อะ เจ็ดร้อยเหรอ ไม่มีเงินนะเดี๋ยว แม่งเจ็ดร้อยเลยอะ ไปทิ้ง ไปกันต่อ โว้ว มา ผมต้องไปซื้อยาแล้วเนี่ย มา ซื้อยา โดบเข้าไป บูทซื้อซื้อดีไหมวะ เก็บตังค์ไว้ก่อนดีกว่า เอาละ เนาะ เพิ่งจะได้ห้าสิบเองท่านผู้ชม เรายังมีภารกิจอีกยาวไกล ไอ้ไข่เหี้ย ไข่เหี้ยนี่แม่งไม่น่าไว้ใจว่ะ ผมว่าแม่ง ไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่ ผมเห็นอีกใบนึงอะอยู่ข้างบนอะ ผมขึ้นไปเอามาก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่ง พอหมดเวลาเดี๋ยวแม่งกลายพันธุ์ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ทำความสะอาดตรงนี้ไปด้วย จะได้ทีเดียวเลย โอเค ขึ้นไป ไหนใครเวนตะไลเนี่ย โอ้ ซื้อยาอยู่นี่เอง แม่งเอ้ย ไม่ลงมาด้วย ร้อยห้าสิบนะ ผมไปอยู่หอด่านลึกๆไปอะ นั่นไงกูว่าแล้ว โคตรเหี้ยเลย แม่งเกิดจริงๆด้วย ความบาลัยป่วงจ้า แล้วแม่งไม่ตายด้วย ตาย รู้แล้วจ้ะ จะให้ทำยังไงได้ล่ะจ๊ะ โอ้โห ตายไปซะ เผาเลย อุ้ย ผมต้องการเงินว่ะ อันนี้ไม่ได้ อันนี้น่าจะมีได้เงินอยู่ โอ้ยแย่แล้ว แย่แล้ว แย่แล้ว โว้ว พอดีเลยท่านผู้ชม โอ้ย รอด รอดเฉย อะไรอ่ะ มีปืนใหม่ด้วย อ่าท่านผู้ชม ไปต่อกันดีกว่า เชื้อโรค อะไรคือเชื้อโรควะ เออ ซื้อนี่ไว้ ซื้ออะไรดีวะ เออเดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกัน ยังไม่มีอะไรน่าซื้อ อุ้ย What the fuck โคตรเฮี้ยเลย อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย อะไรครับเนี่ย มันดิ้นกระเดี่ยวกระเดี่ยว โอ้ อะไรครับเนี่ย เวรกรรมของแท้ ตีนใครวะเนี่ย เอาเถอะ ตอนนี้ก็ทำความสะอาดไปก่อนแล้วกัน ผมควรหยิบ เปิดก่อนเลย ดึงมันขึ้นมา ดึงมันขึ้นมา ดึงบ่ได้เหรอ เหมือนเหมือนติดบั๊กไงก็ไม่รู้อ่ะ มันไม่ขึ้นนะท่านผู้ชม มันเหมือนติดบั๊กอ่ะ อันนี้ก็ได้ วาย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  โว้ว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  เฮียตัวอะไรวะเนี่ย โว้วไม่ตายด้วย แขนมึงหลุดไปแล้วนะเฮ้ย ฮัลโหล โว้ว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  ตายสิเฮ้ย ตายไปดิโว้ย เออ ตายแล้วเนาะ ไปเป็น ไปสุขเป็นสุขเด้อ อยู่เป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้รบกวนกันเลย อ่า โอ้เงิน เงินทั้งนั้นเลย ขยะ เอาไปเผาให้หมด เอ๊ะทำไมทำความสะอาดไม่ขึ้นวะ หรือมันเป็นเพราะ หรือมันเป็นเพราะเชื้อโรควะ ถ้าเอาไปเผาเลยมันจะไม่ขึ้นเหรอ ลองดูนะ ถ้าก็ขึ้นนี่หว่า ต่อเร็วพวกนี้มันไม่ขึ้น แต่พวกไอ้ของพวกนี้น่าจะขึ้นปะ โอ้ท่านผู้ชม บ้านผมฝนตกว่ะ ฝนตก อาจจะมีเสียงฝนรบกวน ต้องขอประทานอภัยเด้อ จะขึ้นนี่หว่า แล้วตัวติดบั๊กทำไงอ่ะ คงทำใจดีนะ อย่าฟื้นขึ้นมาเด้อ ตัวติดบั๊กก็คงต้องทำใจต่อไปท่านผู้ชม เอาละเราก็ทำความสะอาดต่อไปท่านผู้ชม ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะท่านผู้ชม อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วย พูดเพราะเป็นห่วงเด้อ ไม่เป็นห่วงไม่พูดหรอกเด้อ บอกไว้ก่อน หยอกหยอกหยอก ทำความสะอาดกันต่อไป โอ้โห ไอ้ไข่เหี้ยนี่แก ค่อยๆไปไว้ท่านผู้ชม เอาไปเผา นี่เนี่ย อะไร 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 เหี้ยอะไร เหมือนมีตัวเหี้ย เหี้ยแล้ว โผล่ไปจากไหนเนี่ย เดี๋ยวมึงเจอกู นี่แน่ เออ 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 เอาหมด ขีบหายละ รีโรดดิ้ง ลงไป นี่แน่ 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 ไม่ลดเลย เย็ดแหมม ไม่ลดเลย เย็ดแหมม ออกไปโว้ย ไม่ค่อยมีปัญหา อะไรมากมาย เอาหมด โอ้ย ออกไป ต้องซื้อแล้วแหละ แฮ่แฮ่ไหนขอลองดูหน่อยดิ โอ้โห อ่าฮ่าเรียบร้อยมึง เจอสเปรย์พิฆาตกูหน่อยไหมฮะ ฮะ ไม่ตายไหมฮะ ไปไหน มึงไปไหน เข้ามา เออฉีดแม่ง ไม่ตายไหม ตายสิเวนมึงจะหนีไปไหนแล้วไม่ให้ไปเวนเอ้ย แม่ง ไอชาติชั่ว ชาตินรกในติ๊กต็อกตะลุกดุกดิก นี่ขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ เงินหมดเลยเจ็บแหมม อี โอ้เงิน ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป ไปสิโว้ย อันนี้ก็ ยัดเข้าไป เออ โอ้สามร้อยละ เฮ้ยทำงาน ทำความสะอาดนี่ก็น่าแล้ว เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยวันๆเจอแต่ตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ เออเออ ไปชีวิตเราช่างรันทด อะไรอ่ะโอ้ขยะถาดอาหาร กินไหมท่านผู้ชมถ้าทางจะอร่อยนะ อ้าวไม่เข้าด้วย มันดื้อว่ะฮะ ไอ้เชี่ยนี่มันดื้อเออเข้าไปดิวะ เพิ่งจะสี่สิบเอ็ดเองอ่ะ เออ โอ้ยเหี้ย เสือกตื่นได้ก็มึง ติดบั๊กอยู่ตั้งนานไอ้เวน โอ้ยเวนนี่ ทำหน้าตาหน้าเอ๋ออยู่ได้นี่ มึง มึงอีกตัวหนึ่งนะมึงอ้าวไอ้เหี้ยหลุดเลย ชิ้นส่วนหลุดได้ไปเลโก้ไงมึงอะ ไอ้เหี้ยไข่นั่นมายังไงกันนะ อย่างเงี้ย ค่อยๆค่อยๆ เออเผาแดกแม่ง ขอให้อร่อย ศพใครเนี่ย ศพญาติใครอย่าลืมมารับนะท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมเผาไว้ให้แล้วเอาหยอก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  ตัวอะไรอีกเนี่ย โอ้ยเกลือนเลยนะพวกมึงเนี่ย นอนเป็นบ้านพักคนชราเลยไม่ใช่ เหลืออะไรอีกไหมเนี่ย โอ้ยใครมันทำรกวะเนี่ยอย่าให้รู้นะ รู้มันจับด่าแม่ง จับมันเลียให้สะอาดเลย แม่ง โอ้โหโถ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  นี่เนี่ย เมื่อไหร่จะถึงเจ็ดสิบ โอ้ย อีกนิดเดียว เอาละ ไอเนี่ยพอเลย เข้าไป สวย ไปสิจ้ารอยเฮียอะไรล่ะ เฮ้ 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 เอาละวันนี้ก็พอแค่นี้ท่านผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ก็สวัสดีครับจะมีคลาสต่อไปหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้